พอดีมหฮอกทางนห็นละเห็นตวไก่ป่าไซพีซีพจับโคตเลยสุดยอดเลยเด้ตัวนี้เป็นตัวตัวูเนาะโอ้ตัวนี้ผู้กันตัวผู้เมเต็มเต็มตุูตกูงตผู้ตกผู้องตัวู้ือกันสอตุ้อง้อต้อ้ออนอ้ตัวตะกตัวแล้วออกก ชดตว่าเพาะว่าต้องได้นับเยอะเะาตัวสีได้ยางต้องได้นับย่งนึงสองสาให้สงเนมข้างนี้มาแล้สอดเลยทโซ่อันนี้หากมาหอบมันจะโคตรเนาะแล้วพื้นที่ก็เกซุ่มหนังไฟก็ยาเติบเนาะนีกับใตูนี้แหละหา หนึสอสนากาคือเกางแปดแปดโมง่าเก้าโมงเลแต่นี้ยอ้กเก้าโมบ่งว่าสิขมมือนแบบเี้คือเข้าป่าเนี่แหละยังเข้าป่าก็เป็นเรื่องที่มันแบบอให้นสนุกเก่าเฉเรื่องว่าได้แบบไดกะไม่ไเกี่ยวนะคืนนี้อาจะค้างคืนนี้เด้อเดี๋ยวท้า งานทุนง,งานเนี่ไม่ดีมา,านะกจริงๆเลเนาะกพรมาฮอดทำมันตเห็นขึ้นที่ยนจรงรงาติดตามชยติเอเอ,เอตอนนี้กลแล้วเอทากินเข้าแรงเลยแล้วซีปิงกบส่งตัวที่จับได้อยู่แคม่มน้ำน้อๆมากะไก่ปลาตนนนะัวนึงเ้อโดนเติบไกินไก่ปลามีสงคือเสไหลอันแหละ คือมีสิทธิ์จับแต่งเนื้อใต้ปลาตัวนี้ให้กัอ,อีกตัวหนึ่งแ,แข็งไว้อย่าันเดี๋ยวปลาหมื่นเศ้าแหละจะผสมตัวนี้ก็เศร้ากันมาแล้วนะแล้วประดีออกมาอยู่เดี่ยวผมคอยบอกอย่างนี้นแหละก็ i can looking ป้าพวกนี้อยังบุเชียวก็คือแบบคล้ายๆคือบ้านหนองหางเนเด้อป้ากว้างหลายบ่ค่อยมีบ้านอีหยังเราได้ยินเสียงพวกนกต่างรอนี่ห้องป้าสอนใจขนาดเลยป้ากาญยิ่เติบเนาะเป็นต้นกอยอีหยังเต็มนั่นแหละเสียงนกต่างรอนกโตน้อยนิดนึงนะบุชื่อเสื กากาหนุกหอนหนุกยังกาายังไม่ไล่ตัวอยู่ดวยบ้านเฮานลมันบ่ค่อยไ,ได้ยินเสียงพวกต่างร้อนนี่แหล,ละเพราวเขายิงไล่แล้วมันดับละมีเทิงตัวไม่คนสูง ตั้งรอตัวใหญ่มากเลยนะฮะท่านผู้ชมชื่อปีกมันเบื้องใสแล้วเหุ้ใดมันยังปตายเนาะแต่เขาเสื้ขอปิดสิบมันแหละเพราะว่าบม่อยากให้ทรมานเนาะก็มีละลายตัว YouTube อยู่ที่ว่าพวกนี้มันตาดแหลมแหงเนาะเข้ากล้ไปเลยเดีอีกอย่างตะเสียงของมวนดีบม่อยากยิ่งให้มันสุนพันไปแหละ เสียขอปิดเจ็บมันเ้ยวมันโคตรอันตรายเลยเข้าใกล้มาได้กี้นี่เอามือเข้าใกล้เห็นให้มันกัดจนเลือดออกหมดเลย ทุ้ทตัวนี้มันตั้งกับโตที่อยู่บ้านเฮานะตัวนี้มันหัวจะแดงแดย่งสีเนาะตัวนี้บ่ค่อยเหยเท่าโตที่อยู่บ้านเฮาเนาะตัวนี้เพิ่อนน้นว่าโตที่มันอยู่บนสสูงหรือว่าภูสูงเท่านั้นแหละแถวบ้านเฮาบ่ค่อยมีมีแต่โตัวโตตัตนั้นตัวนี้มันมันห้องตั้งเนาะ ตัวนี้ก็บ่ค่อยเห็นละอีกอย่างตัวนี้คิดว่าตัวนี้มันน่าจะงามกว่าแดงเดงเดดเรื่องความใหญ่นี่น่าจะเท่ากันบอดหรือว่าตัวนี้มันน่าจะใหญ่กว่านิดนึงฮะแหละ เท่นี่ก็บรายอย่างไรด้ไดพวกนี้แหละติดตังลอกับพวกนกพวกเของพวกนี้หาออกสวนตัวซ้อนกับท้านี่แหละท่านี้เลยชบไปปิ้งกินดูใหญ่เลยนี่หย้าเติบอันต่อมาหดเต็มโตแล้วแม่ สามสิบไปเซนเมตร์คนเนี่ยจาขันตอนม,มันเยอะมันกับประมาณนี้แหละดูโหโหกดเหียวเลยตายานขนาดเลย,ย,ยดูยยมันโคตรง่ายเลยอยู่แม่น้ำนี่แหละยานบางคนเคยเป็นยาเนะะาะจะมาหอมบุหง้โอ้ย